สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับผมลบครับ
วันนี้นะครับผมกับพี่วรบเราก็อยู่กันที่อำเภอบ้านไร่นะครับ ซึ่งเราพาท่านผู้ชมมาดูที่ดินวิวเขาสวยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ล้อมรอบไปด้วยวิวเขาครับพี่วรบ
ใช่ครับที่ดินตรงนี้อยู่หมู่บ้านป่าอูครับน้องต่อศักดิ์ตำบลห้วยแห้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ
สำหรับที่ดินนะครับท่านผู้ชมตามเอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับเนื้อที่10ไร่เนื้อที่กำลังดีนะครับพี่ลบ
ครับผม
กำลังน่าทำสวนเกษตรนะครับปลูกบ้านพักนะครับ
ใช่ครับ
ที่ดินแปลงนี้นะครับท่านผู้ชมบอกขายในราคาไร่ละ 150,000 บาทนะครับแล้วก็บริเวณของด้านข้างใช่ไหมครับพี่ลบตรงนี้
ด้านข้างที่ดินก็เป็นของพี่พลของเราเองครับแกขุดสระแล้วก็ทำพื้นที่เตรียมปลูกบ้านไว้ครับตรงนี้
เอาละครับก็แปลว่าที่ดินแปลงนี้ไม่เหงาแน่ในอนาคตใช่ไหมครับมีเพื่อนบ้าน
มีเพื่อนบ้านทั้งพี่พลทั้งพี่
พี่ซอ
ซอครับ
เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับขึ้นไปดูในเรื่องของแนวขอบเขตสำหรับที่ดินแปลงนี้แล้วเดี๋ยวลงมาต่อกันในเรื่องของรายละเอียดครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับพี่วรบนะครับก็ยืนอยู่ทางด้านของทิศตะวันออกนะครับ
ครับ
ซึ่งผมจะยึดทางด้านนี้นะครับที่ติดทางสาธารณะตามภาพนะครับท่านผู้ชมลักษณะของทางนะครับก็เป็นทางดิน
ยังเป็นถนนดินอยู่ครับแต่ เว้นระยะห่างไว้เนี่ย5 เมตรเลยนะครับ
และก็คือว่าถนนเนี่ยกว้าง5 เมตรใช่ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับ
ที่ดินนะครับท่านผู้ชมติดทางสาธารณะตลอดแนวความยาวนะครับของทิศตะวันออกนะครับซึ่งเป็นบริเวณของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยตลอดแนวความยาวจะอยู่ที่70 เมตรครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นวิวเขาล้อมรอบเลยนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับทางด้านของทิศเหนือนะครับตามภาพนะครับตลอดแนวความยาวนะครับจะอยู่ที่220 เมตร
ทางด้านทิศเหนือจะเป็นวิวเขาของตำบลเจ้าวัดครับน้องต่อศักดิ์
แล้วก็ผมก็จะยึดทางด้านของทิศตะวันตกนะครับพี่วรบซึ่งตรงนี้จะเป็นท้ายแปลงที่ดินแล้วก็เป็นวิวเขาสวยด้วย
ครับ เป็นไฮไลท์ของแปลงนี้เลยครับ
มีวิวเขาอะไรบ้างนะครับพี่วรบทางด้านของทิศตะวันตก
ตรงนั้นจะเป็นวิวเขาของป่าห้วยขาแข้งครับแล้วก็ของตำบลแก่นมะกรูดครับ
ซึ่งตลอดแนวความยาวของทิศตะวันตกนะครับจะอยู่ที่80เมตรครับท่านผู้ชม
อือฮึ
แล้วก็ทางด้านของทิศใต้นะครับท่านผู้ชมตลอดแนวความยาวของทิศใต้เนี่ยจะหลดขึ้นมานะครับจนมาถึงทางสาธารณะ
ครับ
ตลอดแนวความยาวครับจะอยู่ที่250เมตร
ตรงนั้นเป็นวิวเขาผู้วันดีครับน้องต่อศักดิ์
เดี๋ยวนี้ทำการบ้านเรื่องเขาไว้ดีมากเลยนะครับพี่วรบ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้าสำหรับแปลงที่ดินเนี่ยยังมาไม่ถึงห่างอยู่ที่2กิโลเมตรเท่านั้นครับแล้วก็ลงมาจากถนนคอนกรีตเนี่ยเข้ามาถึงบริเวณของแปลงที่ดินก็2กิโลเมตรเท่ากันครับ
อือฮึ ครับ
ห่างจากวัดผาทั่งนะครับหรือว่าจะเป็นศูนย์โอท็อปนะครับก็จะอยู่ที่6กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดอำเภอบ้านไร่นะครับซึ่งตรงนั้นก็จะรวมไปถึงหน่วยงานราชการนะครับรวมไปถึงโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดสดนะครับก็จะอยู่ที่9กิโลเท่านั้นครับพี่วรบบริเวณของแปลงที่ดินออกไปเนี่ย9กิโลเท่านั้นนะครับ
อือฮึ ไม่ไกลครับ
ห่างจากตัวจังหวัดอุทัยธานีนะครับอยู่ที่70กิโลเมตรห่างจากกรุงเทพ200กิโลเมตรครับพี่วรบ
ครับผม
แล้วก็ลักษณะของแปลงที่ดินก็เป็นไปตามภาพมุมสูงนะครับก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับติดทางสาธารณะเป็นทางดินล้อมรอบไปด้วยวิวเขาของอำเภอบ้านไร่
เป็นจุดเด่นของเขาเลยครับตรงนี้ก็คือวิวเขาที่ล้อมรอบแล้วก็ระบบ น้ำที่ดีดินที่ดีมากเลยครับ
พื้นที่โซนนี้นะครับดินค่อนข้างดีใช่ไหมครับพี่วรบแล้วก็
เป็นดินดำๆดินเหนียวเลยครับน้องต่อศักดิ์
น้ำก็ดีใช่ไหมครับ
น้ำนี่เจาะบาดาลแล้วก็มาใช้กับพืชไร่ได้เลย
กับพื้นที่โซนนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าจะเหงานะครับเพราะว่าเรามีเพื่อนบ้านอย่างแน่นอนพื้นที่โซนนี้มีใครบ้างครับพี่วรบ
มีพี่ซอมีพี่เอ๊ะมีพี่พลครับที่ใกล้กัน
ตอนนี้ก็เริ่มมาพัฒนากันแล้วนะครับก็มาทำส่วนใหญ่ก็จะมาทำสวนมาทำบ้านพักตากอากาศสำหรับแปลงที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงแล้วก็เนื้อที่กำลังดีนะเนื้อที่10ไร่สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจที่ดินของอำเภอบ้านไร่นอกจากแปลงนี้เรายังมีอีกมากมายหลายแปลงขอให้ท่านเดินทางมาเถอะนะครับมาดูที่ดินของอำเภอบ้านไร่ก็จะมาเจอพี่ติ๊กกับพี่วรบ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมกับพี่วรบนะครับคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างเอาไว้พบกัน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ผมวรบสวัสดีครับ